ตอนที่ หนึ่งพันเจ็ดสิบสาม คุณย่าหุ้นทั้งหมดของเราหายไปและโยนทิ้งไป ตอนนี้เราไม่มีอะไรเลยและเรายังเป็นหนี้ธนาคารด้วยเงินกู้ที่น่ากลัวมากกว่าหนึ่งร้อยล้าน ใบหน้าของกงเทียนหลงซีดและดวงตาของเขาก็แดงก่ำ ตระกูลวังจบลงแล้ว พวกเขายังเสร็จสิ้นอย่างสมบูรณ์ เพื่อที่จะขายหุ้นทั้งหมดเมื่อคืนนี้เขาถึงกับยืมเงินก้อนโต ตอนนี้พวกเขาทั้งหมดอยู่ในสำนักงานเพื่อรอการมาถึงของประธานคนใหม่ เมื่อคืนที่ผ่านมาบุคคลลึกลับได้ซื้อหุ้นทั้งหมดของตระกูลกองในคราวเดียวในมุมมองของพวกเขาประธานคนใหม่ที่ได้รับทุนทางดาราศาสตร์แม้ว่าจะไม่ได้ใช้จ่ายสักบาท แต่ก็ยังเป็นผู้ช่วยชีวิตของพวกเขา อย่างน้อยพวกเขาก็ขายหุ้นหมดเนื่องจากประธานคนใหม่กล้าที่จะรับช่วงต่อ ก็หมายความว่าเขาสามารถจ่ายเงิน สามหมื่น ล้านหยวนได้ พวกเขากำลังรอประธานพวกเขาต้องการทำงานในตระกูลกองต่อไป เพราะพวกเขาทั้งหมดเป็นหนี้เงินจำนวนมากที่ไม่สามารถชำระคืนได้ หากพวกเขาออกจากตระกูลกองพวกเขาไม่รู้ว่าจะทำอะไรได้บ้าง พวกเขายังหางานไม่ได้พวกเขาหวังว่าประธานคนใหม่จะรักษาพวกเขาให้ทำงานต่อไปในตระกูลกอง นี่คือความหรูหราครั้งสุดท้ายของพวกเขา ผู้ที่สามารถจ่ายเงิน สามสิบพันล้านได้จะต้องเป็นผู้ยิ่งใหญ่ตีอานลองกีอังเกียนโปรดเตรียมตัวให้ดี หลังจากนั้นคุณต้องมีความเคารพแม้กระทั่งประจบสอพลอเมื่อกีอังเกียน ต้องการคุณสามารถบริจาคร่างกายของคุณอีกครั้ง และคุณ คุณพวกเขาทั้งหมดเป็นสมาชิกระดับสูงและเป็นสมาชิกหลักของตระกูลกองและตอนนี้เราก็ได้เห็นแสงแห่งความหวังสุดท้ายในสถานการณ์ที่สิ้นหวัง คุณต้องควบคุมมันให้ดี หญิงชรากองสวมชุดโรงพยาบาลใบหน้าของ เธอซีดเซียวแล้วเธอพูดอย่างสั่นสะท้านและร่างกายของเธอเกือบจะตลอดเวลาจะสลบอีก เธอสูญเสียขุนนางในอดีตไปอย่างสิ้นเชิง แซบทันใดนั้นประตูห้องประชุมก็เปิดออก เจียงเฟิงพาเลสอีอิงเก ใครบอกให้เข้ามาหลงทาง แม้ว่าตระกูลวังของเราจะล่มสลาย มันไม่เหมือนกับพวกเจ้าขยะและเจ้าหมาน้อยก็เข้ามาได้ข้าจะบอกว่าเราไม่ได้สิ้นหวัง จริงๆตระกูลกองของเราถูกซื้อไปแล้วโดยใครบางคนจากตระกูลเฮฟเว่นดีไฟอิงด้วยการซื้อกิจการนี้เราอาจจะรอดจากเจไดและโอบกอดต้นขาของครอบครัวนั้นไว้ได้ มันเป็นพรที่ปลอมตัวมา และเราอาจทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้าด้วย กองตีอันลองพูดเมื่อประตูเปิดออกเขาพยายามอย่างดีที่สุดเพื่อปกปิดใบหน้าทั้งหมดของเขาด้วยรอยยิ้มที่ประจบประแจงแต่เมื่อเขาเห็นว่าไม่ใช่ประธานที่เดินเข้ามาแต่เป็นเจียงเฟงและกองอี้อิงเก้และกลุ่มของเขาเขาจู่ๆก็โมโห จากนั้นเขาก็พูดอีกครั้งแม้ว่าเราจะตกต่ำมันก็ไม่ใช่สิ่งที่คุณทิ้งขยะหรือผู้หญิงเลวๆจะเปรียบเทียบได้ กงเทียนหลงโกรธและเยาะเย้ยและในห้องประชุมเจ้าหน้าที่ระดับสูงหลายคนของตระกูลกงเกือบจะมีสีหน้าเดียวกันบางคนโกรธด้วยความอับอายและโกรธ เนื่องจากกองอี้อิงเก้พยายามอย่างยิ่งที่จะหยุดพวกเขาพวกเขาไม่ฟัง เมื่อพวกเขาเห็นกองอี้อิงเก้และเจียงเฟิงอีกครั้งพวกเขาก็รู้สึกว่าพวกเขาช่างโง่เง่าในตอนนั้นพวกเขาแทบจะไม่สามารถยอมรับช่องว่างนั้นได้เลย ใช่ ออกไป ประธานคนใหม่ของเรากำลังจะมาเร็วๆนี้เจ้าขยะและเจ้าหมาน้อยอย่าออกไป สมาชิกอาวุโสของตระกูลกองทุกคนพูดพร้อมกันน้องสาวของฉันและพี่เขยของฉันเป็นประธานคนใหม่ของคุณ ในขณะนี้กองลิ่งชานซึ่งยืนอยู่ด้านข้างไม่สามารถทนได้อีกต่อไป สัญญาโอนหุ้นทั้งหมดถูกยึดไปแล้วออกอะไรกาหลังจากพูดจบห้องประชุมทั้งหมดของตระกูลกองก็ตกอยู่ในความเงียบชั่วขณะหืม เมื่อกองตีอานลองเห็นฉากนี้มันก็เหมือนกับสายฟ้าทั้งใบหน้าของเขาซีดราวกับกระดาษและมีความคิดที่ว่างเปล่าอย่างน่าสะพรึงกลัว ในขณะนี้หญิงชราเชิญยูนเฟและสมาชิกอาวุโสของตระกูลกองแทบจะละสายตาไม่ได้ด้วยซ้ำและพวกเขาทั้งหมดก็ปล่อยคลื่นแห่งความวุ่นวายในใจออกไป ตอนที่ หนึ่งพันเจ็ดสิบสี่ เจียงเฟิง ประธานคนใหม่ที่ซื้อตระกูลกงกลายเป็นขยะเจียงเฟิง อัศเจรี นี่เป็นไปไม่ได้อย่างแน่นอนสัญญาโอนทุนในมือของเจียงเฟิงนั้นเป็นไปไม่ได้เลยที่จะเป็นจริงคุณย่าไม่ต้องกังวลฉันจำได้ว่าเนื่องจากบริษัทของเราอยู่ในสถานะสัญญาที่ยังไม่เสร็จสิ้น หากเราต้องการทำการโอนหุ้นให้เสร็จสมบูรณ์เราต้องมีเงินโอนจำนอง หนึ่งหมื่น ล้าน มิฉะนั้นแม้ว่าหุ้นของเราจะติดลบก็เป็นไปไม่ได้เลยที่จะทำธุรกรรมตราสารทุนทั้งหมดให้เสร็จสมบูรณ์ จู่ๆกงเทียนหลงก็นึกถึงบางสิ่งด้วยความกลัวและพูดอย่างดุเดือดอย่างรวดเร็วปลอม ความคิดนี้แวบเข้ามาในหัวของกองตีอานลองทันทีในความคิดของเขาแม้ว่าเจียงเฟิงเจ้าขยะจะขายเฟงเก้กรุ๊ปทั้งหมดเขาก็จะไม่มีทางสร้างกองทุนจำนองหนึ่งหมื่นล้านซึ่งก็คือสิบพันล้านได้ ใช่คุณยายนี่เป็นเรื่องโกหกอย่างแน่นอนเจ้าขยะนี่แค่อยากจะดูเรื่องตลกของเราเฮ้ตระกูลค้องของข้าจะยังรุ่งเรืองคนที่ซื้อกุงสจิวเวอรี่กรุ๊ปของเราต้องเป็นตระกูลใหญ่จากเมืองหลวงของเรา วังครอบครัวจะลุกขึ้นอีกครั้งอย่างแน่นอนออกไป เจ้าขยะและเจ้าหมาน้อยเจ้าถูกขับไล่ออกจากตระกูลกองอย่างสมบูรณ์ และตอนนี้เจ้ากลายเป็นสุนัขต่ำต้อยสองตัวกองกีอังเกียนก็ตื่นขึ้นมาในเวลานี้เช่นกัน ในเวลานั้นดวงตาของเธอเต็มไปด้วยความไม่พอใจและการเยาะเย้ยนี่อาจไม่ใช่โอกาสสำหรับตระกูลวังของพวกเขา ในทางตรงกันข้ามหลังจากที่เจียงเฟิงและตระกูลชายเยอร์ทำลายตระกูลกองเป้าหมายต่อไปจะต้องเป็นกลุ่มเฟงเก้และเมื่อพวกเขาทำสำเร็จภายใต้แรงกดดันอย่างท่วมท้นของตระกูลชายเยอร์กลุ่มเฟงเก้ จะต้องล่มสลายอย่างแน่นอนโดยตรง เจียงเฟิงยืมเงินเพื่อบริหารเฟงเก้กรุ๊ปเมื่อเงินหายไปเจียงเฟิงจะต้องตายอย่างเลวร้ายกว่าคนอื่นอย่างแน่นอน เมื่อพี่น้องชายหญิงพูดดวงตาของเชิญยูนเฟและสมาชิกอาวุโสของตระกูลกองก็สว่างขึ้นเช่นกันและพวกเขาทั้งหมดก็พูดอย่างตื่นเต้นและเย้ยหยันในขณะนี้ พวกเขาเศร้าโศกอยู่แล้วแต่พวกเขามองไปที่เจียงเฟิงราวกับว่าพวกเขาเห็นคนที่แย่กว่า สำหรับสัญญาที่อยู่ในมือของเจียงเฟิงสมาชิกของตระกูลกองแทบไม่เชื่อคำพูดใดๆในขณะนี้พวกเขามองไปที่เจียงเฟิงที่กำลังจะตกอยู่ในห้วงแห่งความตายที่แท้จริงขออภัยคุณเจียงฉันมาช้า ใครบอกว่าสัญญาโอนหุ้นในมือคุณเจียงเป็นของปลอมฉันบอกคุณได้อย่างชัดเจนว่าสัญญานี้เป็นของแท้และไม่มีเครื่องหมายวรรคตอนแม้แต่ตัวเดียวในนั้นจริง ทันใดนั้นเมื่อทุกคนในตระกูลกงตื่นเต้นจนผิดปกติชายชราหัวล้านก็ก้าวเข้ามาในห้องโถงด้านนอกห้องประชุมของสำนักงานใหญ่ตระกูลกงกาเมื่อเขาเปิดปากทั้งห้องโถงของตระกูลวังก็เงียบกริบหวด วินาทีต่อมาสายตาของทุกคนอดไม่ได้ที่จะจับชายชราหัวโล้นอีกครั้งและชายชราหัวโล้นคนนี้ก็คุ้นเคยกับตระกูลกงส่วนใหญ่เป็นอย่างดี เขาคือดิ้งยูอานผู้จัดการระดับสูงของจงยวนสต็อกเอ็กชแนน เกือบทุกคนในเมืองจงหยวนไม่รู้จักดิ้งยูอันตอนนี้ดิ้งยูอันกล่าวว่าสัญญาของเจียงเฟิงเป็นจริงหรือไม่ สมาชิกเกือบทั้งหมดของตระกูลกงที่วนเวียนอยู่บนปากเหวเป็นเวลาสามวันก็ตกอยู่ในความเฉื่อยชาอย่างไม่น่าเชื่อในขณะนี้จริง คุณกำลังล้อเล่นดิ้งยูอานพูดจริงๆว่านี่กับตงเป็นเรื่องจริงเหรอ บทที่ หนึ่งพันเจ็ดสิบห้า เจียงเฟิงซื้อหุ้นดั้งเดิมทั้งหมดของตระกูลกองจริงหรือ ตอนนี้การควบคุมของตระกูลกองทั้งหมดได้ตกอยู่ในมือของเจียงเฟิงอย่างสมบูรณ์แล้วเจียงเฟิงเป็นประธานคนใหม่จริงๆหรือ เป็นไปไม่ได้เป็นไปไม่ได้อย่างแน่นอนตระกูลกงของเรากำลังจะผงาดขึ้นฟ้าถูกซื้อโดยบริษัทใหญ่ในเมืองหลวงของจักรวรรดิไม่ใช่เจียงเฟิงเขาเป็นแค่เศษขยะ หุ้นมูลค่าติดลบแต่เกือบล้มละลายตอนนี้บริษัทถูกซื้อไปโดยขยะชิ้นหนึ่งฉันจะจ่ายคืนได้อย่างไรฉันเป็นหนี้หนึ่งล้าน กงเทียนหลงตกใจและตัวสั่นและสมาชิกอาวุโสทุกคนในตระกูลกงก็ตกใจนะเวลานี้กลัวและหมดหวังจริงๆเจียงเฟิงเป็นเพียงเศษขยะเขาซื้อบริษัทและหนี้ที่พวกเขาค้างอยู่นั้นไม่สามารถชำระคืนได้นับประสาอะไรกับการเติบโตของตระกูลกองพวกเขาได้ตกลงสู่ก้นบึ้งที่ลึกกว่านั้นอย่างแน่นอน เจ้าขยะเจ้ากำลังมองหาความตายถ้าเราตายเจ้าจะต้องตายอย่างเลวร้ายยิ่งกว่าเราแน่นอนเจ้ายังยืมเงินหนึ่งหมื่นล้านจากขิ้นฉีองเจ้ารู้หรือไม่ว่าหนึ่งหมื่นล้านของเจ้าจะหายไปในทันทีโลกหายไป ใช่วันนี้เป็นวันส่งมอบและถ้าทั้งตระกูลกองผิดนัดค่าชดเชยจะเท่ากับ สามหมื่นล้านเราล้มละลายเพื่อล้างหุ้นมูลค่าติดลบในมือของเราและคุณจะจ่าย สามหมื่นล้านนางกอง ยืนขึ้นอย่างกระทันหันในขณะนี้เธอมองไปที่เจียงเฟิงด้วยใบหน้าที่สิ้นหวังและตะโกน กองตีอานลองเชิญยูนเฟและคนอื่นๆในครอบครัวกองเกือบจะพูดด้วยความสิ้นหวังในขณะนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งเชิญยูนเฟเกือบจะเสียสติภายใต้การโจมตีที่น่าสะพรึงกลัวสองครั้งตายตายด้วยกันเถอะ เจียงเฟิงจะตายอย่างเลวร้ายกว่าพวกเขาทั้งหมดอย่างแน่นอนพวกเขาตายก่อนและขยะนี้จะต้องตายอย่างเลวร้ายกว่าทุกคนอย่างแน่นอน ห้าห้าห้าคุณรู้ไหมว่าต้องจ่ายค่าชดเชยสามหมื่นล้านคุณไม่มีสินค้าเหรอคุณต้องดำเนินการชดเชยตามสัญญาตอนนี้เหรอ ทันใดนั้นเสียงที่เย่อหยิ่งและเย่อหยิ่งก็เตะประตูเปิดออกโดยตรงจากนั้นเขาก็ก้าวเข้ามาและตามหลังเขาตามนักข่าวผู้ประกาศข่าวและคนดังทางอินเทอร์เน็ตและผู้ที่มาที่พระราชวังเพื่อดูความสนุกสนาน ผู้คนจากทั่วทุกสารทิศชีวิต หมดสัญญาสามวันแล้ว นักข่าวในประเทศและต่างประเทศกลุ่มหนึ่งยกกล้องและกล้องวิดีโอของพวกเขาอย่างลนลานเพื่อถ่ายทำฉากนี้ระเบิดเซ็นทรัลเพลนซิตี้ทั้งหมดและดึงดูดความสนใจของแวดวงการเงินระหว่างประเทศในที่สุด คำสั่งซื้อนับหมื่นล้านก็ถึงเส้นตายที่ตกลงกันไว้ ฉากที่น่ากลัวที่สุดของขี้เถ้าและขี้เถ้ากำลังจะมา ตระกูลกองไม่ใช่ตระกูลกองของเราอีกต่อไปห้าห้าห้าคุณอยู่ที่นี่แล้วดีมากถ้าอย่างนั้นฉันจะแนะนำให้คุณรู้จักตอนนี้ขยะนี้คือคนที่ซื้อตระกูลกองของเราทั้งหมดตอนนี้ตระกูลกอง ของเราเป็นเจ้าของส่วนของทุก คนอยู่ในมือของเขา กงเทียนหลงทำหม้อแตกในเวลานี้เขาไม่สนใจสิ่งใดเขาคำรามด้วยความสิ้นหวังเขาชี้ไปที่เจียงเฟิงขณะนี้ร่างกายของเขากำลังสั่นสะท้านอยู่ในอาการคลุ้มคลั่งถึงเวลาหรือยังแล้วตาย แต่คนที่ตายก่อนและแย่ที่สุดต้องเป็นเจียงเฟิงเขาคำรามและเกือบทุกคนในตระกูลกองพูดในเวลานี้โดยชี้ไปที่เจียงเฟิง แม้แต่หญิงชรากองก็ก้าวไปข้างหน้าในขณะนี้คว้าสัญญาการโอนหุ้นจากมือของเจียงเฟิงและยกมันขึ้นอย่างสั่นเทาเพื่อแสดงสัญญาต่อหน้าทุกคนหวดหลังจากพูดจบห้องประชุมก็ตกอยู่ในความเงียบอีกครั้ง ในช่วงเวลาต่อมาจู่ๆชัยเออลูโอก็มองไปที่เจียงเฟิงและนักข่าวผู้ประกาศข่าวคนดังทางอินเทอร์เน็ตและคนอื่นๆอีกมากมายที่ตามมาข้างหลังต่างก็มองไปที่เจียงเฟิงในขณะนี้